พัทยาค่ะมีสาวคนหนึ่งโอ้ยเคราะห์ร้ายเหลือเกินนะคะเก็บของอยู่ท้ายรถกระบะตัวเองอยู่ดีๆรถพุ่งมาจากไหนไม่รู้ ชนท้ายเธอดูสิคะบาดเจ็บกันไปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อช่วงตี 4ที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมคะอาสาสมัครกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาปฐมพยาบาลให้กับนางสาวทิพวรรณอายุ32 ปีเธอถูกรถเก๋งเสียหลักพุ่งมาชนขณะที่ตัวเธอเองเนี่ยกำลังเก็บของอยู่ท้ายรถกระบะแล้วจุดเกิดเหตุเนี่ยก็บริเวณถนนเลียบชายหาดอยู่หน้าสภ.เมืองพัทยาเลยค่ะอยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะขาซ้ายหักเลยนะก็ต้องพาตัวเธอส่งโรงพยาบาลกันแล้วก็ใกล้กันก็เจอรถเก๋งสีดำด้านหน้าเนี่ยพังเสียหายจากการชนรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนน ดูในรถมีชายคนขับอุ้ยอาการนี่เขาบอกว่าคล้ายเมาสุรา คล้ายเมาแต่ไปดูหลักฐานนี่ก็น่าจะสันนิษฐานว่า เมาได้หรือเปล่าหรือยังเพราะว่ามีขวดเบียร์อยู่ในรถด้วยตำรวจจึงควบคุมตัวไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่สภ.เมืองพัทยากันนะคะคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยเดินออกจากห้องน้ำในสภ.กำลังจะข้ามถนนเห็นรถเก๋งคันนี้ขับชะลออยู่เลนกลางแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวเหมือนว่าจะจอด เหมือนจะจอดเอาไม่จอดกลายเป็นพุ่งชนเข้าท้ายรถจักรยานยนต์อย่างแรงแล้วก็กระเด็นไปชนกับนางสาวทิพวรรณซึ่งเธอกำลังเก็บของอยู่ท้ายรถกระบะอีกทีนึงอีก ก็เลยเธอก็ถูกชนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวต้องไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับให้มันชัดเจนนะครับแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปดูภาพในจุดเกิดเหตุนะครับไปดูไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะหาสาเหตุอย่างละเอียดต่อไปแล้วก็จะได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ